คำตะเวลาบลผมผัวมาเขาจับกุลสลาแดงบางหากผมลมละบูบ่าวห่างหางบางมงเราขาวเบาแตกแซวแซวแม่ดูกรถเด็ดสินี้แม่โน่ขึ้นนี่ก็ต้องมีครัวแมวลักมาจังหวัดพูแล้วลักมาจังหวัดพูแล้วจนมาดับแนวแมวของหลวงตา ไปตาสร้างหลายสุมนุษย์กินแมว เมาแล้วก็ได้กีตาร์หอกเพลงแหกปากจนมาไทยบ้านอย่างไร เรามากระทรงด้วยกาตายไปหาเสเราผู้เอาน้ำลานคาเราบ้านครัวแมวมาแล้วหาลากแมววันละในบัดในว่ามาบุญเรามาได้หัวซา มาบุญเรามาได้หัวซามาได้กีสร้างสูบยามัมมาโลมาดอกเวย อาลาเป็ดลาบงัวขัวไก่ต้มปลาคอใหญ่เรามาเคยมีกินอย่างนี้ก็ได้ได้ถั่วเดนมาได้ถูกหลายก็ได้ในมะขามมือนี้ข้าได้กินขัวแมวมากระสุดยอดแล้วละอีน้องคนงามมาลองกินน้ำไอเบิ่งจากคำมาลองกินน้ำไอเบิ่งจากคำเราจะสิเขียนสวรรค์ รำไร รำไร